เป็นเรื่องจนได้ค่ะท่านผู้ชมงานนี้นะคะทำเอาเดือดสนั่นโซเชียลเมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งค่ะโพสต์คลุมเครือนะคะเหมือนเป็นผู้ดูแลคิวงานของสาวกามินติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลีใต้ค่ะคู่จิ้นพระเอกหนุ่มแน็กชาลีงานนี้ทำเอาชาวเน็ตจวกยับเป็นการแอบอ้างหรือไม่โดยในโซเชียลค่ะมีคนออกมาแหกเจ้าของโพสต์ดังกล่าวนะคะว่าแอบอ้างค่ะซึ่งโพสต์ที่เป็นประเด็นนะคะก็คือการแชร์ภาพคู่เจ้าตัวเนี่ยกับสาวกามินที่ถ่ายคู่กันพร้อมกับข้อความเล่าความประทับใจนะคะว่า Nice to meet you กามินได้ร่วมงานกับน้องเก่งมากๆตั้งใจทำงานสุดๆซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนะคะเป็นโพสต์เดิมค่ะที่ทั้งคู่นะคะเคยทำงานด้วยกันโดยล่าสุดเธอได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวอีกครั้งนะคะพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเจ้าของแบรนด์ทักมาเยอะมากติดต่อน้องทางไหนสนใจอยากให้น้องกามินไลฟ์หรือพรีเซนเตอร์ทักบีได้เลยนะคะจากโพสต์นี้เองค่ะท่านผู้ชมทำให้กลายเป็นประเด็นนะคะจนหลายคนเข้าใจว่าเจ้าของโพสต์นั้นคือหนึ่งในผู้ดูแลกามินหรือไม่จนกระทั่งมีคนออกมาบอกนะคะว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่ดูแลกามินเลยก็คือพี่ปูค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการของหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะได้แคปโพสต์ดังกล่าวค่ะมาลงและอธิบายเอาไว้ว่าแอบอ้างไม่ใช่ผู้ช่วยพี่ปูนะคะงานนี้ค่ะทำเอาเจ้าของโพสต์โดนคอมเมนต์ตำหนิไปไม่น้อยซึ่งพอเข้าไปส่องหน้าเฟซของเจ้าของโพสต์แล้วนะคะก็ได้มีการแก้ไขข้อความและอธิบายชี้แจงแล้วนะคะว่าจากกรณีที่มีคนแคปไปเขียนว่าบีแอบอ้างว่าเป็นผู้จัดการบีไม่ได้ดูแลน้องนะคะเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วนะคะบีแค่ไปทำงานกับน้องนะคะวงเล็บคนแคปไปก็ไม่ถามเนาะเสียหายหมดพร้อมกับแปะเบอร์โทรของคุณปูผู้จัดการค่ะถึงแม้ว่าจะออกมาชี้แจงแล้วนะคะแต่ว่าในโซเชียลก็ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ดีแล้วก็มีคนตั้งคำถามต่อการกระทำดังกล่าวของเจ้าของโพสต์นะคะอย่างเช่นอ้าวก็คิดว่ากามินมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วทำกันได้มีพี่ปูดูแลทุกอย่างค่ะแบบนี้ต้องสแกนคนเข้าหากามินมากๆกว่านี้หน่อยแล้วแหละครับละสายตาไม่ได้แล้วแหละตอนเห็นคืองงมากกว่าทำไมกล้าขนาดนี้เห็นโพสต์อยู่ตอนเย็นเห็นบอกว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเหมือนล่าสุดไม่กี่นาทีเขาลบโพสต์ออกไปแล้วหรือเปล่าครับหาไม่เจอละใช่ค่ะเพิ่งลบโพสต์ยังอยู่แต่ว่าปิดคอมเมนต์ลบแก้ไขข้อความโพสต์ใหม่แล้วค่ะงงมากค่ะตัวเองเป็นคนโพสต์เองแล้วมาโพสต์ใหม่ใครไปเขียนแอบอ้างคนขับรถทัวร์พร้อมแล้วให้ไปรับที่ไหนครับรถทัวร์จอดตรงไหนนะครับล่าสุดเขาโพสต์หาว่าอ่านข้อความกันไม่แตกที่เขียนมาก็เข้าใจแบบนั้นนะมีให้ติดต่อตัวเองด้วยงงถ้าพี่ปูไม่โพสต์คิดว่าใช่นะคะนี่เกือบหลงเชื่อผมว่าแล้วดูแปลกๆน้องมิตรนี่เองฮ่าฮ่าเห็นแล้วคิดว่าไม่ใช่แน่และดูหิวมากก็ทำเอาแฟนๆหลายคนอดเป็นห่วงสาวกามินกันไม่ได้นะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยล่าสุดค่ะท่านผู้ชมสาวต้นโพสต์เขาก็ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วนะคะซึ่งอาจจะเป็นเพียงการสื่อสารที่ผิดพลาดโดยไม่ได้เจตนาก็เป็นได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าสาวกามินเธอยังไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวซึ่งคนที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็มีเพียงคนเดียวคือคุณปูค่ะผู้จัดการของหนุ่มแน็กชาลีเท่านั้น ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ